สวัสดีชาว Socialcam นะครับ วันนี้ก็เรียกว่าเป็นครั้งที่สองที่ มีการ ถ่ายทำขึ้นมา แล้วก็มาตามติดชีวิตดาวว่า เราจะทำอะไรกันบ้าง วันนี้ก็หลังจากเสร็จงานทำดีให้พ่อดูแล้วก็ มาช้อปปิ้งกันเล่นๆนะครับ กับน้องสาว ซึ่งนางก็ ทำ ทำอะไรของนางไป โดยที่เราไม่รู้ว่านางซื้ออะไร แต่ครั้งนี้เราจะขอเปิดตัว ที่เรียกได้ว่าหนุ่มหล่อเกาหลี มาแรงมากๆ เรียกได้ว่าเขาจะมาโกอินเตอร์ที่ไทยเป็นครั้งแรก และเขามาพร้อมกับทรงผมอันใหม่ของเขาครับ นั่นก็คือ แทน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 
เขินเขิน เขิน
รู้สึกไงบ้างครับที่แบบตัดผมเป็นครั้งแรก
ก็ในชีวิตนี้ไม่เคยทำสีมาเลยครับตั้งแต่ป สามครับแม่แม่
นี่สีอะไรครับสีอะไร
สีแดง
สีแดง
อืมเนี่ยเนี่ยน่ะอืม
บ้านพี่เขาเรียกน้ำตาลว่ะ
เอาเหรอ ตื่นเต้นไงพูดผิดเลย
สีน้ำตาลเออนี่คนเกาหลีเกาหลีก็ใครที่ชื่นชอบก็ไปเม้นไอจีนางได้นะ
อืมน้ำตาลน้ำตาล โอ้เห็นแล้วครับเมื่อกี้
ได้เหรอ เออแป๊บเดียวมาแบบว่าเต็มวันนี้ก็อัปเดตกิจกรรมก่อนจะกลับบ้านนะครับ วันนี้ก็บ๊ายบาย